สิ่งดีๆอย่างเนี้ย เมื่อมันไปอยู่ใน บุคคลผู้ประมาท เขาก็เอาสิ่งดีนี้ ไปเพื่อยังความประมาทให้เกิดขึ้น พระสูตรดีๆอย่าง เช่นที่ พระสารีบุตรถามพระผู้มีพระภาค ว่าบุคคลผู้ยังมีกิเลส คนที่มีกิเลสเนี่ยตกนรกทั้งหมดไหม พระเจ้าบอกไม่ แล้วก็ตรัสบุคคล9จำพวกที่มีกิเลสแต่ พ้นอบายทุคติวินิบาตนรกแล้ว แล้วก็บอกพระสารีบุตรว่า คำถามนี้จะไม่ตอบ ถ้าไม่ถูกถามเฉพาะเจาะจง เพราะจะยังความประมาทให้เกิดขึ้น เห็นนะ พอคนรู้ภัคคุณสูตรว่าโอ้โหจังหวะ timing นี้นะมรณกาเลเนี่ย อินทรีย์แก่กล้าสุด ถ้าได้ฟังคำตถาคตเนี่ย สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น พระสูตรนี้ตกไปอยู่กับคนผู้ประมาทเนี่ยคว้ามับเลยโอ้โหอย่างนี้ฉันไม่ต้องทำอะไรแล้ว แต่เขาประมาทเกินไป เพราะก่อนที่เขาจะทำกาละ ยังมีเวลาอีกมากพอควรที่ ความประมาทเขาจะทำให้ เขาเจอกรรมใหม่ ที่มันปิดกั้น เพราะถ้าคุณประมาท ก็มีโอกาสที่จะพลาด เช่น พอคุณคิดอย่างนั้น คุณก็ปล่อยตัวประมาทพลาดไปทำอนันตริยกรรม เสร็จเลย ใช่ไหม อันนี้แหละ ดังนั้นของดีมันควรจะอยู่กับคนที่ดีที่ไม่ประมาทด้วย พออยู่กับคนประมาท ผู้ประมาทก็ ไม่ได้รับประโยชน์จากของดี การที่เรามีสิ่งดีตรงนี้แล้ว ควรจะเป็นเหตุของความ <coughs> เชื่อและศรัทธาว่าการหลุดพ้นมีจริง พระธรรมของพระผู้มีพระภาคให้ผลประเสริฐจริง พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเป็นอากาลิโกจริง เราควรมีศรัทธาในตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ไม่ควรประมาทในชีวิต ควรจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เพราะถ้าเราประมาท อาจจะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้จริง เพราะบุคคลผู้มีอินทรีย์ผ่องใส ก็ยังมีให้ปรากฏ ได้รับผลอานิสงส์ จากพระธรรมอันเป็นอากาลิโก คนมีปัญญาเป็นสัปบุรุษก็จะคิดอย่างนี้ คิดในทางที่สร้างสรรค์เป็นกุศล ไม่ยังความประมาทให้เกิดขึ้น